24 ชั่วโมง All Star Tower Defense EP ที่ 7 ซึ่งคลิปนี้ครับผมจะมาหาตัวที่ผมยังไม่มีกันนะทุกคนซึ่งก็มีหลายตัวมากจะเป็นไงเราไปดูคลิปแล้วผมไปเลย มาครับมาตัวนี้เข้าตู้คือชิมอนนะทุกคนเรามาสุ่มกันนะครับผมไปสุ่มไปเลยครับ ชึบ สุ่มไปอีก ชึบชึบมันจะได้ไหมทุกคนคิดว่าน่าจะได้นะเพราะว่า เพชรผมเยอะมากมี 60,000 เพชรอะ คือถ้า ใช้ไม่หมดเลยอะจริงๆใช้ไม่หมดง่ายๆหรอก สุ่มไปมันมีการันตีอยู่ สวย ชึบชึบ โอเคโอ้โหได้มา3ตัวมาทำไมครับเนี่ย มาอากาศาต่อครับผม ค้างขึ้นอันดับที่3หรือเปล่าใช่ ไปสุ่มไปครับผม ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะครับผมไม่รู้มันจะได้ง่ายหรือเปล่าใช่อะไร มาลองสุ่มไปครับ900เพชรเลยคือแพงมากเลย โอเคได้มาแล้ว <laughs> มันยังไม่การันตีเลยมาดูเบสซิ่งของอากาศาสิ โอ้ย เท่โอ้ยมีเท้าด้วย เท่จัดอะดูดิ นี่เท่จริงโอเคมาตัวไปเป็นตัวจากเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมไม่รู้ผมไม่เคยดูนะครับผม <laughs> โอเคแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับผมโอเคมา เรามาสุ่มกันดีกว่าครับผมมาดูดิว่าจะได้เร็วแค่ไหนนะครับรู้เป็นการการันตีได้เปล่าก็ไม่รู้นะ ชึบสุ่มไปสุ่มไป เฮ้ยโอเคได้มาแล้วนะครับนี่ผมตัดมาตอนนี้ไม่ได้แล้วเนาะโอเคสุ่มไปอีกนี่ได้มาตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะ สุ่มไปอีกชึบไม่ได้ สุ่มไปอีกเพชรเหลือ 40,000 ทุกคน ไม่นะเพชรผมจะหมดจริงๆโอ้ไม่ได้ เพชรเหลือ 43,000 แย่แล้วแย่แล้ว เพชรผมยิ่งหายากอยู่ช่วงแรกหายากมาก ฮึบโอเคโอ้โหได้มา2ตัวครบแล้วมั้งเนี่ย3ตัวเนี่ย น่าจะครบแล้วใช่ไหมมันใช้3ตัวในการอีโวใช่ไหม โอเคอมได้4ตัวนี่หว่ามาแล้วก็มีตัวนี้ครับที่ผมได้มามี18ตัวโอเค เราอัพไปเลยครับจะได้เป็น5ดาวนะแล้วต้องอัพ5ดาวไป6ดาวอีกรอบหนึ่งคือเป็นตัวใช้เพชรเยอะมากเลยเป็นตัวหาตัวเยอะมากเลยอะเนี่ยใช้อีก4ตัวผมขายอีก4ตัวทุกคน โอเคมาใส่โค้ดกันนะครับเป็นโค้ดล่าสุดต่อของตอนนี้นะทุกคน ตัวที่ได้ก็คือ โทจินั่นเองนะครับแล้วก็ได้สไลด์กับเพชรมาด้วยนะทุกคน นี่โทจิ ล่างอะไรก็ไม่รู้นะโทจิกอดอยู่ข้างหลังเลยนะดูดิ <laughs> จบแล้วโทจิผมจบแล้ว จบเลยอย่างเงี้ยโอ้โหมาที่เท่ โอเคมาครับนี่เป็น คิซารุนะครับผมผมจะสุ่มหาคิซารุนะผมต้องอยากได้มากเลยมันเท่ใช่ ได้ไหมนะเอ้ย ได้แล้วคิซารุ โอเคแล้วค่อยไปอีโวทีหลังแล้วกันนะครับผม มาได้มาเลยนะครับโอ้โหต้องใช้ไอ้ฟุตได้ด้วยเนี่ยโอ้โหยากกันแล้ว มาครับตัวต่อไปผมอยากได้สักตัวหนึ่งในเนี้ย ขอเป็นคุราปิก้าก็ได้หรือตัวอะไรก็ได้ในตัวเนี้ย โอเคถือเป็นตู้ที่ผมเกลือมากคือผมสุ่มมาตั้งนานแล้วมันไม่ได้เลยอะทุกคน เกลือจริงๆเนี่ยเพชรเอ้ยสตาร์หมดเกลี้ยงเลยอะ โอ้ยกระเป๋าก็เต็ม <laughs> โอ้โหอะไรวะไม่เกลือมากไม่ได้เลยทุกคนพลาบิก้าผมอะ จบแล้ว เฮ้ยไม่ได้ไม่เป็นไร เอาไปว่ารอหาสตาร์เพิ่มแล้วค่อยมาสุ่มกันนะ <laughs> มานี่เป็นตัวมาเข้าตู้ใหม่แหละ ตัวผมรอมันรีแล้วผมก็ได้ตัวใหม่ๆเลยทุกคน ชึบสุ่มไปครับจะได้ไหมนะ ได้มาแล้วนะครับผมเป็นเกโกะนะ ได้โอเคแล้วก็ตัวนี้ผมขาดเยอะมากเลย ผมต้องสุ่มหาให้ได้ตัวนี้ผมค่อยไปอีโวคลิปหน้าแล้วกันนะ และแล้วนะครับผมก็ได้มา60ตัว <laughs> เยอะมากคือใช้เยอะมากอ่ะ โอ้ผมเพชรเบิร์มเพชรมากตัวเนี้ยไม่รู้ว่ามาทำไม โอเคแล้วก็อูริวด้วยนะครับอูริวผมอยากได้เพราะว่า เอามาประดับไอดีเฉย <laughs> และแล้วก็ได้อูริวครบ30ตัวนะครับผมแล้วค่อยมาทำอีโวคลิปหน้าแล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนก่อนมาดูคลิปนี้ วันนี้ผมมีร้านกล่องสุ่มไก่ตันมาแนะนำครับผมนั่นคือร้านดีเวียนช็อปร้านจำหน่ายกล่องสุ่มไก่ตันราคาถูกมีสินค้าแนะนำดังนี้กล่องสุ่มไก่ตัน V1 ราคาเพียง10 บาทเท่านั้น มีโอกาสได้ถาวรไปเลย ยังมีกล่องสุ่มไก่ตัน V2 ราคาเพียง 69 บาทการันตีไก่ตันไปเลยครับผม ยังมีกล่องสุ่ม Robux ราคาเพียง 20 บาท ก็มีโอกาสได้รับ Robux จำนวนมากด้วยนะ ทางร้านยังมีจำหน่ายไก่ตันผลตื่นราคาเพียง 79 บาท ยังไม่หมดยังมีไก่ตันการันตีเผา V4 ราคาเพียง 229 บาทเท่านั้น และยังมีสินค้าอีกมากมายดีเวียนช็อปมีทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์อย่าลืมไปจ่ายกันเยอะๆนะครับผม
โอเค แล้วก็มีตัวใน Star Pass ที่ผมยังไม่ได้ด้วยนะ คือ Star Pass ผมไม่ได้เก็บเลย คือผมไม่ได้เข้าเกมเลยอะ มันเลเวลแค่33แล้วก็ได้ตัวมาเป็นซอสแล้วก็อะไรไม่รู้นะ ได้ตัวมาตัวหนึ่งนะ ซึ่งเดี๋ยวค่อยไปลองดูว่ามันโหดแค่ไหนนะครับผม ประมาณนี้นะทุกคน นี่กดล้อไปเลยนะครับผม ไงใช่ มันยังเหลือโค้ดหนึ่งเดี๋ยวผมหาโค้ดก่อนนะ เป็นโค้ดเดี๋ยวโค้ดหนึ่งนะ โอเค ไม่โค้ดหนึ่งนะครับผมเป็นโค้ดโทจิเหมือนกันนะครับผมมาสุ่มกดว่าไปแล้วก็ได้มาแล้วโทจิร่างหนึ่งครับ <laughs> โทจิมีหลายร่างมากเลยจริงๆนะเกมเนี้ย มีเยอะจัดเลยหลายร่างจัดเลย ล็อกไปเลยนะ มี2ตัวคือมันเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ไม่ต้องแปลกใจมันเหมือนกันแหละ เหมือนกันจริงๆแค่เปลี่ยนจากเสื้อเนี่ยจากสีดำเป็นสีขาวเนี่ยเปลี่ยนแค่นั้นแหละนะครับที่เหลือก็เหมือนกันแหละได้มา2ตัวเพื่ออะไรเนี่ย แต่น่าจะดีนะทุกคน damage ใช้ได้เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าผมจะมา ทำอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
死んでいる。